กะเพราแดงบะ สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับว่านนี่คือเก่าเด้อ ในช่องสวนสวย ชาแนล พี่น้อง เบิ่งมะเขือข่อย อันนี้มะเขือม่วงจ้า มะเขือม่วง ฉีดฮอร์โมนก็เลย ลูกก็เลยดก อันนี้พลูคาวพี่น้อง พลูคาวหรือก้านตองเนาะ เบิ่งแน่ดอก ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกมาเบิ่งเด้อ แสดงว่าแก่เต็มที่แล้วนี่ ดอกพลูคาวเนาะ พลูคาวหรือว่าก้านตอง ตอนนั้นวันได้พันธุ์มาน้อยๆ หนึ่งเนาะ มาเลี้ยงเอาเนาะ ดอกสวยเด้พี่น้องเบิ่ง เอาไปเบิ่งใกล้ๆ ดอกพลูคาว แสดงว่าแก่เต็มที่แล้วเนาะ เป็นยานี่นี่พี่น้อง เป็นยาสมุนไพรเด้อ <laughs> ผู้บ่าวน้อยหดน้ำ ผู้บ่าวน้อยรดน้ำผัก ทางผุ้นโซนทางผุ้นสิเป็นชี ผักชีลาวบ้านเฮา โอ้ ชีไทย หอมป้อมบ้านเฮา พี่น้อง อันนี้ก็หอมแดง ลงหอมแดงไว้เนาะ เดี๋ยวจะอยู่อีกโซนทางหนึ่ง กล้วย กล้วยน้ำว้าพี่น้อง กล้วยน้ำว้า มะพร้าว พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ มะละกอ หน่อยก็เก็บไว้กินพี่น้อง หลายก็ขาย ทางผุ้นก็จะเป็นโซนบักม่วง บักม่วงปีนี้บ่ค่อยดกเลย โซนทางผุ้นก็จะเป็นมะละกอ ฮอลแลนด์เนาะ มีฮอลแลนด์ มีหลายพันธุ์อยู่พี่น้อง ทางผุ้นก็จะพู้น สวนบักนาวเด้อ สวนบักนาวทางผุ้น ตอนนี้ว่ามันจะตายบ่ตายขึ้นอีกเนาะ พอได้กินพี่น้อง อันนี้จะเป็นอีกฝั่งทางหนึ่ง พันธุ์ไม้ พันธุ์ไม้ พันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่อยู่อีกทางโซนหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จะเป็นทางนี้จะเป็นสวนกล้วย สวนมะละกอ สวนผัก อันนี้ให้ชม นางเอกของคลิปนี้ก็สิเป็นพลูคาวแหละพี่น้อง อยากโชว์พลูคาวเนาะ พลูคาวก้านตองเป็นดอก โอ้ อ้วนรวยอยู่พี่น้อง อ้วนรวยอยู่ นั่น ดอกสวย แก้ผดผื่นคันได้อนี่เด้อ กินกับลาบ กินสดพี่น้อง กินกับป่นกับลาบเฮาก็ได้นี่ กินกับส้มตำก็แซ่บคือกันนี่ กินกับลาบ ลาบสุก ผู้ใดบ่กินดิบก็กินสุก ผู้ใดบ่กินสุกก็กินดิบเนาะ กินกับลาบ กินกับป่น เป็นยาสมุนไพรพี่น้องนี่ หลักๆคือแก้ภูมิแพ้ พืชสมุนไพรเนาะ นี่วันปลูกประมาณแปลงหนึ่งนี่ล่ะ ให้เบิ่งลม ลมคัก บรรยากาศ นี่วันปลูกประมาณแปลงหนึ่ง ลม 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 ปลูกประมาณแปลงหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง กินบ่ไหวดอกนี่ หลายก็ขาย หน่อยก็กินเนาะ ปลูกประมาณหนึ่งแปลง ไปพาไปเบิ่ง ทางพี้ก็ลง แฟนวันลงหอมแดงเนาะ บักหุ่ง มะละกอ อยากโยนไปให้ผู้เพื่อนๆเนาะ ที่อยู่ทางต่างประเทศเนาะ อยู่ทางประเทศ ต่างประเทศนี่เพิ่นยังกินตำมะกอเนาะ หน่วยหนึ่งว่ามันหน่วยละ 300 400 แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ลงผัก นั่นล่ะจุ่มพลูคาวของวันนะ แปลงน้อยๆพี่น้อง ตะกี้เอามาประมาณนั่นกระถางน้อยๆนี่ล่ะ ปลูกได้จุ่มหนึ่งอยู่ พอได้เก็บกิน เพราะว่าวันเป็นคนมักกินผักอยู่แล้วเนาะ แต่พามาเบิ่งบักม่วง หน้านี้หน้าบักม่วง อันนี้ฝรั่งกิมจูนี่ ฝรั่งกิมจูเป็นดอก อาโชว์ฝรั่งกิมจู อันนี้ดอกฝรั่งเนาะ ดอกมักซิดา ข้างต้นนี้ก็เป็นหมากแล้ว โซนทางนี้เป็นโซนมะนาว มะนาวไร้เม็ดพี่น้อง โอ้ อันนี้ใบ อันนี้เป็นโซนมะนาว เดี๋ยวให้เบิ่งโซนมะนาวก่อน มะนาวไร้เมล็ด ไร้เมล็ด มะนาวบ่มีเม็ด หมู่หน่วยใหญ่ก็หน่วยใหญ่แล้วเนาะ หมู่เป็นดอกก็เป็นดอก มะนาวไร้เม็ด มาเบิ่งหมากม่วง เออหน่วยจูดินเลยพี่น้อง อันนี้มะม่วงอะไรนะอ้วน
มหาชนก
มหาชนกพี่น้อง เปรี้ยวสุดติ่งเลยเด้นี่ จูดินเลยหน่วยนี่จูดินเลย เออใหญ่ ตอนสุกจะหอมพี่น้อง ตอนเป็นหน่วยหน่อยนี่เปรี้ยวมากเลยเนาะ สมปี๊ดเลยล่ะนี่ ปีนี้หน่อยนี่ปีก้อนปีกายปีก้อนนี่กากซากเลยพี่น้องดกแห้ง ปีนี้ก็ถือว่าพอได้กินเนาะ ปีนี้พอได้กิน บักม่วงราชินีวัน นี่ต้นนี้ ต้นนี้ถือบ่เป็นหมากเลยปีนี้ นี่ราชินีต้นนี้ เบิ่งบ่เป็นหมากเลยพี่น้อง ธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่าเนาะ แต่ว่ามหาชนกนี่ยังพอได้กินอยู่ แต่บักม่วงประเภทนี้มันจะกินดิบ มันจะเปรี้ยวแห้งพี่น้อง จะเป็นเปรี้ยว ต้องกินสุก แบบสุกจัดๆเลยนี่ ตัวนี้แข็งเป๊กเลย สุกจัดๆนี่ตัวนี้ ทางพี้ก็เป็นหมากแตง โซนทางพุ้นเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ ปลูกตามธรรมชาติพี่น้อง โซนทางนี้จะเป็นผัก เป็นผัก เป็นมะละกอ เป็นผัก เป็นมะละกอ เป็นแตงกวา เป็นสวนผัก สวนไอ้ผักสวนครัวของมันจะอยู่โซนทางนี้ แต่ถ้าไปลบไปทางพุ้นจะเป็นสวนกล้วยน้ำว้าเนาะ กล้วยน้ำว้า